สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด วันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วง ปลายเดือนสิงหาคม 2568 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมในส่วนของทิศทางและก็ แนวโน้มราคามันในช่วงเดือนหน้าครับเดือนกันยายนต่อเนื่องไปจนถึงตุลาคมนะครับ แล้วก็รวมทั้งวิเคราะห์สถานการณ์อัปเดตปัจจุบันเป็นยังไงนะครับดูสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อที่จะเป็นตัวกำหนดในส่วนของทิศทางแนวโน้มราคาในช่วง 2-3 เดือน 1-2-3 เดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็เราสั่งทำเป็นล็อตที่ 5 แล้วนะครับ ก็หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้ได้ผลดีกลับมานะครับก็เราเอามาแจกจ่ายให้ท่านผู้ชมที่เป็น FC ส.เกษตรวันหยุดไปใช้ในราคาถูกนะครับ ปกติหน้าซองก็คือ500 บาท1ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับ 5-10 ไร่แล้วก็ฉีดได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้อเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังหรือว่าข้าวโพดรวมทั้งปาล์มน้ำมันยางพาราฉีดได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ปกติซองละ500 บาทนะครับเราเอามาจัดโปรให้ท่านผู้ชมที่เป็น FC ส.เกษตรนะครับเอามา แชร์ให้ท่านผู้ชมไปใช้ซองละ179 บาทนะครับสั่งตั้งแต่2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งและก็ที่สำคัญพิเศษนะครับ วันนี้5ซองขึ้นไปนะครับสั่ง5ซองนะครับเหลือราคา759 บาทนะครับย้ำ759 บาท5ซองหรือหลายๆท่านเอาไปใช้จำนวนมากก็10ซองนะครับ เราเอามาให้ท่านผู้ชมไปใช้แค่ 1,500 บาทนะครับหลายๆท่านก็มีพื้นที่ปลูกเยอะฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับ7วันฉีดครั้งหนึ่งเขียวขึ้นทันตาเห็นที่สำคัญก็คือมีสารช่วยเร่งการเจริญเติบโตช่วยเร่งการแตกใบแตกกิ่งแตกยอดนะครับก็ฝากไว้นะครับสนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรสั่งซื้อจากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ราคามันจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปลายเดือนนะครับราคาเริ่มที่จะไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตอนนี้มัน 30% นะครับบางโรงแป้งไปแตะที่3บาทนะครับบางโรงแป้งก็3บาท5สตางค์ไปแล้วถือว่า3บาทมาเร็วนะครับ ซึ่งภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบันก็คือในส่วนของการส่งออกนะครับข่าวดีก็คือการส่งออกขยายตัวต่อเนื่องนะครับมีแนวโน้มที่จะขยายตัวขึ้นต่อเนื่องและก็ จากเป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ ปีนี้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ล้านตันนะครับ ตอนนี้ ส่งออกไปแล้ว ประมาณ 5 ล้านตันนะครับก็คือแค่ 6 เดือนแรกนี่ ส่งไปได้แล้ว 5 ล้านตันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโอกาสที่จะทะลุเป้า 8 ล้านตันปีนี้ไม่ยากนะครับไม่ไกลเลยเพราะฉะนั้นตัวปัจจัยส่งออกก็จะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่เกื้อหนุนที่จะส่งผลทำให้ราคามันมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับปีที่ราคามันแพงที่สุดก็คือเราส่งออกได้ประมาณ 8 ล้านกว่าตันนะครับในขณะที่ปีที่มันถูกที่สุดก็คือปีที่แล้วปี 67 เนี่ยเราส่งออกได้แค่ 6 ล้านตันนิดๆแต่ปีนี้ผ่านไป 6 เดือนแรกส่งออกได้แล้วทั้งหมดประมาณ 5 ล้านตันนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่จะเกื้อหนุนทำให้ราคามันมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับตอนนี้ 30% 3 บาทเห็นแล้วแล้วก็ 25% 2.50 บาทก็เห็นแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ประมาณช่วงปลายปีนะครับมีโอกาสที่จะ 25% แตะ 3 บาทมีโอกาสเป็นไปได้นะครับในขณะเดียวกันก็ไปลุ้นว่า 30% จะเป็น 3 บาทกว่าไหมนะครับก็ถือว่าน่าจะต่ำสุดแล้วในส่วนของราคามันในช่วงปี 67 นะครับ ซึ่งปี 68 ต่อเนื่อง 69 น่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วประกอบกับในช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังไม่คลี่คลายนะครับก็ส่งผลทำให้ยังไม่มีการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาซึ่งสถานการณ์น่าจะยืดเยื้อนะครับถ้าดูจากภาพรวมตอนนี้สถานการณ์น่าจะยืดเยื้อต่อเนื่องแน่นอนนะครับช่วงที่ฤดูกาลมันออกเยอะประมาณตุลาคมเป็นต้นไปคาดว่าสถานการณ์ชายแดนก็จะยังไม่คลี่คลายนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาได้น่า จะใช้เวลาอีกนานนะครับในขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็ไปนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวกับ เมียนมาแทนแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการนำเข้าก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น2ปัจจัยหลักนะครับนำเข้าลดลงแล้วก็ส่งออกขยายตัวเพิ่มในขณะที่ภาพรวมราคาแป้งมันสำปะหลังก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้นะครับก็จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่จะทำให้ราคามันในช่วง ฤดูกาลปี 68-69 เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ต่อนะครับถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังและอีกอย่างนะครับองค์ประกอบหนึ่งก็คือ ในปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ยราคามันถูกนะครับ 67 ต่อเนื่องปี 68 เนี่ยราคามันถูกทำให้หลายๆท่านเปลี่ยนจากปลูกมันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนครับปลูกอ้อยหรือว่าปลูกข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่แทนส่งผลทำให้พื้นที่เพาะปลูกมันอาจจะลดลงนะครับก็มีคำพูดหนึ่งนะครับที่บอกไว้นะครับ มันสำปะหลังเนี่ยเวลาปลูกในช่วงเวลาถูกนะครับจะขายได้ ราคาแพงนะครับก็พูดง่ายๆช่วงมันถูกนี่คนปลูกน้อยนะครับทำให้ช่วงขายผ่านไปปีหนึ่งผลผลิตออกน้อยอาจจะทำให้ราคาขึ้นได้ หรือตรงกันข้าม ปลูกในช่วงราคาแพงอาจจะขายได้ในช่วงราคาถูกนะครับ เนื่องจากช่วงที่เราปลูกเนี่ย ราคามันสูงทำให้คนหันมาปลูกเยอะทำให้มีพื้นที่เพาะปลูกเยอะนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคามันเนี่ยขายได้ในราคาถูกนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนผู้ติดตามจะใกล้แตะ 400,000 แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าช่วงนี้ พายุมานะครับบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะอีสานตอนบนกับภาคเหนือนะครับ ก็ระวังดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เฝ้าระวังในส่วนของพืชผลทางการเกษตรนะครับ พายุศูนย์กลางมีโอกาสที่จะแตะบริเวณจังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬหนองคาย อุดรธานี แล้วก็ข้ามไปยังจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพะเยานะครับ เชียงรายเชียงใหม่ก็เฝ้าระวังในเรื่องของพายุนะครับในช่วงอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ